สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของ Amulet Thailand Review วันนี้นะครับผมต้าและเต้ยสารยาวันนี้จะมารีวิว พระบูชาหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมรุ่นรวยล้นฟ้า สี่องค์นี้เป็นสี่องค์ที่ผมเช่ามาเองนะครับ ด้วยความสวยงามและความศรัทธา วันนี้จึงอยากเอามารีวิวนะครับในรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่น ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยจากเก้านิ้วนำฤกษ์ ทางด้านขวามือนะครับจะเป็นเนื้อทองแดง นำฤกษ์เก้านิ้วนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงจัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าองค์ใต้ฐานนะครับจะฝังเหรียญหล่อเจ้าสัวเก้าสิบเก้า ไก่เงินไหลมารวมถึงจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับที่สำคัญครับมีลูกอมเจริญลาภและตะกรุดเรียกทรัพย์อยู่ใต้ฐานด้วย เรียกได้ว่าออปชั่นเนี่ย ชัดเจนเลยทีเดียว ส่วนทางด้านสังคตินะครับจะมีการต่อคำว่านำฤกษ์พร้อมกับโค้ดนะครับด้านบนด้านล่าง ด้านหลัง จะมี number code ในแต่ละองค์อย่างชัดเจนจะไม่เกินเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ถัดมาเป็นองค์เล็กนะครับนำฤกษ์เช่นกัน เป็นขนาดห้านิ้วนำฤกษ์เนื้อทองแดง จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น ใต้ฐานฝังเหรียญเสมาเจ้าสัวเก้าสิบเก้า ไก่เงินไหลมาและจีวรหลวงปู่พัดเช่นกัน ที่สำคัญพลาดไม่ได้ก็คือลูกอมเจริญลาภและตะกรุดไม้ไผ่ตัน เรียกได้ว่าออปชั่นเต็มกันอย่างทีเดียว ด้านหน้านะครับดูจากรูปแล้วนะครับการแกะนะครับ คำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมตัวอักษรได้สวยงามมากๆจากเนื้องานนะครับ ที่ดูเก้านิ้วกับห้านิ้วจะแตกต่างกันที่ใบหน้าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเก้านิ้วใบหน้าของหลวงพ่อพัฒน์จะเป็นณปัจจุบัน ส่วนห้านิ้วจะเป็นเหมือนตอนหน้าหนุ่มนะครับอันนี้คือในความคิดของทางกระผมเองนะ นะครับแล้วแต่ทุกๆท่านได้ดูนะครับวันนี้เราจะมารีวิวในรูปแบบของเรานะครับที่มองออกมาว่าเป็นยังไงอย่างนั้นนะครับส่วนฐานเนี่ยครับ ดูรูปทรงสมส่วนนะครับสวยงามเลยส่วนซุ้มนะครับจะสวยงามนะครับเป็นไก่นะครับขนาดหันออกมานะครับขนาดหันท้ายซ้ายขวานะครับพวงไก่ยาวขึ้นไปถึงด้านบน ส่วนด้านบนสุดนะครับจะเป็นพระพุทธรูป สวยงามอย่างมากนะครับอยู่ด้านหลังเพิ่มมิติสีสันได้อย่างมาก ส่วนเรื่องของความคมชัดในตานะครับถ้าเต็มร้อยผมให้เลยเก้าสิบห้าสวยงามจริงๆนะครับ ทั้งนำฤกษ์นะครับทั้งนำฤกษ์และไม่นำฤกษ์นะนะครับคราวนี้เรามาดูส่วนของทางด้านซ้ายมือเป็นเก้านิ้ว เก้านิ้วทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นเนื้อรมดำสังเกตจะมีสีที่แตกต่างกันนะครับทั้งตัวผิวแล้วก็ตัวสังคติและตัวฐานตัวซุ้ม ผมว่าสร้างความโดดเด่นให้มีมิติมาก กับเก้านิ้วธรรมดานะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นเก้านิ้วรมดำดีกว่านะครับจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ใต้ฐานก็มีออปชั่นเช่นกันครับฝังเหรียญเจ้าสัวนะครับเก้าสิบเก้าไก่เงินไหลมาจีวรหลวงปู่และลูกอมมหาราบเช่นกันด้านหลังตอก number นะครับจำนวนองค์อย่างชัดเจน เรามาดูถัดมาครับ ของห้านิ้วรมดำ ห้านิ้วรมดำอันนี้อย่างที่ผมแจ้งแล้วว่าถ้าเป็นทรงห้านิ้วสังเกตจากหน้าหลวงปู่นะครับหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะ จะเป็นทรงแบบหน้าหนุ่มจะแตกต่างจากเก้านิ้ว ห้านิ้วรมดำสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ใต้ฐานก็ไม่น้อยหน้ากันครับ ฝัง เหรียญเสมาเจ้าสัวเก้าสิบเก้าไก่เงินไหลมาจีวรหลวงปู่และลูกอมเจริญลาภ เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับ จัดสร้างออกมาได้สวยงามจริงๆส่วนอีกหนึ่งองค์ที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับจะเป็นห้านิ้วปิดทองแจกกรรมการ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์หรือหนึ่งหกแปด เลขมงคลนั่นเองอันนี้ผมหามาไม่ได้จริงๆครับ พยายามจะหามาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับพยายามจะจัดให้ครบเซตในการทำรีวิวของเรานะครับ ใต้ฐานนะครับผมจะมีรูปให้ดูนะ ฝังรูปหล่อรวยล้นฟ้า ไก่เงินไหลมาจีวรหลวงปู่และลูกอมเจริญลาภเช่นกัน วันนี้นะครับ ผมนำ พระบูชา รุ่นรวยล้นฟ้าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมผู้จัดสร้างคือคุณก๊อฟนะครับยังไงฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมต้าและเต้ยสารยาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ